ประชาชนอาสาเข้ามาทำ
แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมที่กระตุ้นส่งสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์เพียบพร้อมด้วยกำลังกายกำลังใจ เป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรักความศรัทธาเพื่อในวาระครบรอบ 47 ปี
ส่วนราชการใดก็ตามนะครับที่อยู่บริเวณริมน้ำนะครับ
หลายท่านอยากจะลงไปนะคะอาจจะพื้นที่จำกัดนะคะงั้นเดี๋ยวเราค่อยทยอยกันลงไปนะคะที่จะมีส่วนร่วมในการตัดรอบผักตบชวาดิฉันตั้งเห็นนะคะทีมกาชาดสามง่ามแทนชาวอำเภอสามง่ามนะคะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสำคัญนะคะมาร่วมกิจกรรมนี้หลวงพ่อขวัญนะคะเราก็จะมาลงเรือตรงจุดนี้เช่นเดียวกันนะคะเราจะ
วิจารณ์ไม่ได้ครับเดี๋ยวจบไปเลย ให้ไปดูกระจกที่บ้านนะครับ ตอนตัดแล้วยังหนุ่มๆอยู่นะครับตัดมาจากแฟนตัดจากเป็นอย่างนั้นเลยนะ ตัดกันเองนั่นแหละตัดเนี่ยทรงเนี่ยก็ตัดกันเองตัดแป๊บเดียวเสร็จ ไม่ต้องพึ่งช่าง
นี่เครื่องแก๊ส ทำจากมูลสัตว์ใช้ภายในบ้านคือผักตบชวาที่ได้มานะครับก็ไปตากแห้ง แล้วก็มาบดรีดให้เป็นแผ่น มาทำกระเป๋า ถักไปเรื่อยๆนี่คือ ผักตบที่กำจัดมานะครับก็มาถักทำเปนะครับ ผักตบชวาที่ได้จากการกำจัดนะครับก็เอามาเป็นปุ๋ยนะครับเอามาปั่นเอามาบดนะครับทำเป็นปุ๋ย